เวียร์อวดภาพที่ไร่คณารสเบลล่ากดหัวใจรัวๆนี่จะเป็นเรือนหอหรือไม่ค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างช่องที่ฮอตแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับนางเอกสาวเบลล่ารานีเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานพอสมควรแล้วล่ะค่ะและมักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งล่าสุดทางด้านหนุ่มเวียร์เองก็ได้พาไปชมบรรยากาศของไร่คณารสโดยในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพบรรยากาศที่ไร่พร้อมแคปชั่นว่าผ่านไปอีกหนึ่งวันไร่ของเราชีวิตธรรมดาเพราะเราก็ธรรมดาซึ่งงานนี้ทางด้านของสาวเบลล่าก็ได้เข้ามากดไลค์และก็ไม่รู้ว่าไร่คณารสเนี่ยจะเป็นเรือนหอหรือเปล่าค่ะ